วันนี้พามาดูไร่อ้อยครับ เนื่องจากว่าช่อง YouTube ของผมนะครับโดนปิดการสร้างรายได้ครับตอนนี้ครับโดนบล็อกอยู่ครับ เปิดใช้ได้ก็อีกทีก็ ยี่สิบเจ็ดธันวาครับ รายได้ของผมตอนนี้ก็ทะลุไปสองร้อยเหรียญแล้วครับ สองร้อยเหรียญเป็นเงินไทยก็ หกพัน บาทครับ ช่วงนี้ก็ มาดูไร่อ้อยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับพบกับผมครับ อีกเช่นเคยครับTANET UBPATAMครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ทำ YouTube ครับเพราะว่าช่อง โดนปิดสร้างรายได้ครับเพราะว่าไปละเมิดกฎชุมชนครับ ไปเอาคลิปเก่าของตัวเองมาลงใหม่ครับคลิปที่ไม่เคย ทำสี่ห้าคลิปครับทำสี่ห้าช่อง แล้ว มันคนละลิงก์กันครับ คนละ ยู อาร์ แอล กันครับแล้วก็เลย เอามาลงช่องที่ตัวเองมีรายได้แล้วก็เลยโดนปิดสร้างรายได้ แต่ก็ ไม่ต้องอุทธรณ์ครับ เลือกหัวข้อที่สองหัวข้อแรกเขาจะมีว่าอุทธรณ์แล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอไปนะครับ ส่วนหัวข้อที่สองก็รอเขาปลดล็อกวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวา รายได้แล้วก็อยู่เหมือนเดิม รายได้ก็ไม่หาย หลังจากที่ปลดล็อกให้เราก็ลบ วิดีโอที่ละเมิดชุมชนออกนะครับแต่ว่าชั่วโมงจะหาย ชั่วโมงรับชมจะหายไปแต่ว่าสมาชิกยังอยู่เหมือนเดิมครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ครับสมาชิกนะครับ แต่ชั่วโมงรับชมหายแล้วช่อง YouTube ของผมตอนนี้รายได้ก็ไม่มีโฆษณาเข้าครับ แต่เมื่อ YouTube ก็ปลดล็อกให้เมื่อไหร่ ผมก็สร้างรายได้ได้เหมือนเดิมครับแต่ตอนนี้ก็ กินบารมีเก่าครับกินบุญเก่าครับ ตอนนี้ก็ได้สองร้อยเหรียญทะลุไปสองร้อยเหรียญแล้วครับ เป็นเงินไทยก็ สามพัน บาทนะครับTANET UBPATAMครับ ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งของผมก็เป็นภาษาไทยครับ ชื่อTANET UBPATAMครับภาษาไทยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์